และช่วงนี้ครับใกล้ที่จะเข้าสู่ในช่วงของฤดูผลไม้ตอนนี้หลายๆสวนเนี่ยก็เตรียมความพร้อมในหลายๆด้านกันนะครับเป็นช่วงที่ฤดูการผลิตอยู่นะครับจังหวัดตราดเองครับก็เตรียมป้องกันปัญหาผลผลิตทุเรียนด้อยคุณภาพหรือที่เราเรียกว่าทุเรียนอ่อนออกสู่ท้องตลาดครับ คุณณรงค์เทพเสนานะครับรองผู้ว่าราชการจังหวัดตราดครับเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการทำงานมาตรการป้องกันผลผลิตทุเรียนด้อยคุณภาพออกสู่ตลาดจังหวัดตราดครับโดยที่ประชุมครับก็มีการออกประกาศจังหวัดตราดเรื่องมาตรการป้องกันผลผลิตทุเรียนด้อยคุณภาพออกสู่ตลาดรวม3ฉบับด้วยกันนะครับทั้งในเรื่องของโทษตามกฎหมายที่เกี่ยวข้องการกำหนดเปอร์เซ็นต์น้ำหนักแห้งในเนื้อทุเรียนการกำหนดวันเก็บเกี่ยวทุเรียนแต่ละสายพันธุ์ซึ่งสำนักงานเกษตรจังหวัดครับก็ดำเนินการจัดส่งเอกสารประกาศจังหวัดดังกล่าวให้กับเกษตรกรผู้ปลูกทุเรียนในจังหวัดตราดจำนวน 3,390 รายเป็นการประชาสัมพันธ์ให้เกษตรกรได้ทราบนะครับ นอกจากนี้นะครับที่สำนักงานเกษตรจังหวัดและสำนักงานเกษตรอำเภอยังเตรียมความพร้อมในการให้บริการตรวจวัดเปอร์เซ็นต์น้ำหนักแห้งของเนื้อทุเรียนก่อนที่จะทำการตัดทุเรียนแต่ละสายพันธุ์ก่อนวันประกาศ ซึ่งสำนักงานเกษตรอำเภอตามที่ตั้งแปลงปลูกหรือสำนักงานเกษตรจังหวัดซึ่งเมื่อเกษตรกรนำผลผลิตมาตรวจวัดเปอร์เซ็นต์น้ำหนักเนื้อแห้งของทุเรียนแล้วเนี่ยนะครับสำนักงานเกษตรจังหวัดและสำนักงานเกษตรอำเภอจะต้องออกใบรับรองให้และให้เกษตรกรแนบสำเนาใบรับรอง GAP ที่ระบุวันที่ปริมาณทุเรียนลงที่รับซื้อไปกับรถขนส่งทุเรียนที่ไปโรงคัดบรรจุด้วยเพื่อเป็นการควบคุมการใช้ใบรับรอง GAP แบบไม่ถูกต้องหรือที่เขาเรียกแบบสวมสิทธิ์เนี่ยนะฮะเพื่อให้สอดคล้องนะครับ กับระบบใบรับรองสุขอนามัยพืชอิเล็กทรอนิกส์ของกรมวิชาการเกษตรนะครับอย่างไรก็ตามครับก็จะมีการจัดชุดเคลื่อนที่เร็วในการสุ่มตรวจเพื่อป้องกันปัญหาทุเรียนด้อยคุณภาพออกสู่ท้องตลาดอีกด้วยนะครับ